สวัสดีครับ อยู่กับผม ช่องสวนลานองศากะตาเหมือนะครับ วันนี้ พามาชม ขอบบ่อขอบสระของ ทางสวนหลานองศากะตาเหมือนะครับ ที่ทางเราปลูกต้นกระดุมทอง เป็นพืชคลุมดิน พืชป้องกันการพังทลายของหน้าดินไว้นะครับ นี่เรามาชมเลยครับ พามาชมขอบบ่อนะครับ ที่เราปลูกไว้ ว่าจะสวยงามขนาดไหน นี่ครับ นี่คือต้นกระดุมทองที่เราปลูกไว้ ขอบบ่อ นี่ไปดู เป็นสิ่งที่ผมชอบมากเลยนะครับ ออกดอกเขียวสลับเหลือง อยู่ในขอบบ่อ สวยมากครับ ตรงนี้ หญ้าขึ้นเต็มกว่าบ่อกว่า ต้นกระดุมทองนะครับ ขอบบ่อ แต่ไม่เป็นไรครับ ถ้าปลูกหญ้าเกิดเร็วนี่ก็คงจะปลูกหญ้านะครับ เพราะว่าหญ้าเป็น ตัวช่วยในการลดการพังทลายของหน้าดินได้ดีที่สุดเลยนะครับ สาเหตุที่ปลูกต้นกระดุมทองก็คือต้นกระดุมทองเขา เลื้อยคลานเร็ว คุมหน้าดินได้เร็ว ป้องกันการพังทลายได้ ลำดับต้นๆเลยนะครับ ก่อนที่หญ้าจะงอกขึ้นหญ้า ที่จะหญ้าขึ้นเต็มสระนะครับ เราเลยลง ต้นกระดุมทองก็พามาดูบรรยากาศโอ้นะครับ เต็มเขียวเหลือง สลับกันนะครับ หาดูรอบๆ ใครที่จะ นำไปปรับใช้ก็ลองไปปรับใช้ดูนะครับ ก็โอเคเลยนะครับสำหรับ ต้นกระดุมทองที่เราปลูกไว้ ขอบบอก็ ต้นชะอมนะครับ ตามแนวรั้ว นี่ก็ต้นกระดุมทอง เป็นพืชป้องกันการพังทลายของหน้าดินนะครับ ค่อนข้างจะสวยเลยครับ นี่กับอีกมุมหนึ่งนะครับมุมฝั่งนี้ก็สวยเหมือนกันครับ โอเคเลยครับ ครับสำหรับคลิปนี้ ก็เอาไว้เพียงแค่นี้นะครับขอบคุณสำหรับการติดตามการรับชมทางช่องสวนหลานองศากับตาเหมือนนะครับก็ฝากกดติดตามกดแชร์ กด Subscribe ให้ทางสวนของเราด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับกับบรรยากาศฝนรินๆตอนเช้า